สวัสดีครับพ่อใหญ่ทำพาวเอาได้คือเก่าพี่น้อง ครับ มื้อนี้พาทีมงานแหกมันมิวสิกออนทัวร์ครับ ไปทำการแสดงครับอยู่ที่น้ำผุดหินลาดครับตำบลทุ่งพระครับ อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับเวลาทำการแสดงก็คือ สิบจุดศูนย์ นครับถึง สิบสามจุดศูนย์ น สามชั่วโมงครับมื้อนี้ นะครับไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเอาท่าบรรยากาศก่อนออกการออกงาน พี่น้องเบิ่งครับเติมน้ำมันก่อน เติมพลังก่อน หลังจากเมื่อเช้านี้เช็ครถแล้ว เดี๋ยวน้ำมันเครื่องปั่น ใช่ล่ะ ฮะ เติมน้ำมันรถแล้ว มันเครื่องปั่นใช่ล่ะ โอ้แปดร้อยเองทีเดียวเนี่ย ฮะ คือเบิดบ่หลาย คือเบิดบ่หลาย น้ำมันน่ะ โอ้ เต็มไปรถเท่าไหร่เก้าร้อยเท่าไหร่นะ ยี่สิบสามสิบก็ได้ ทีตีเก้าเข้ายา
อยากได้คีย์บอร์ดไหมแท้เนาะ
ได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาอีกจากตัวบ่ มือนี่ไปเอาโยกเกษตรบุญให้
อันตัว เอฟ พี สิบสิครับ
เออ อ่ะ เรียบร้อย เอาถือไปเห็นนะ กล่องมึง เดี๋ยวนะพี่ไหม
ฮะ
มึง อะไรก็
มันเก้าร้อยสาม
เฮ้ยทำไป
เดี๋ยวเอาบัตรก่อนเลย
ที่พาไปเอาไอโฟนที่สามได้ คนจนตาแตกอ่ะ
เอาจะเต็มมันเดียว
คือได้หน่อยนะที่ใช่ปะ
เออเดี๋ยว เยอะเยอะ
ฮะละเอียดริบหรือมุนหรือปุ้ย
โอ้โหมุนนุ้ยปุ้ยครับหลายตัวพวด
คีย์บอร์ดลายตัวยุ่มมาถึก
กดเสียงก็ถึง
มันก็นี่ก็บหลับบนนั่นหรอกเทีย คือรถหลับนอนยังเดี๋ยว สอกวนโกโก้กะ เพื่อนนัทวุฒิสุดสายโกน หนุ่มรอแห่งเมืองชัยภูมิถึกแน่บ่ถึกแน่ก็เว้าไปล่องไป
ขึ้นรถระหลับแล้วสิครับ
เออ
ขึ้นรถระหลับแล้วสิครับ
หลับอย่างเดียว
โอ้โห
นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็นไส้แว่นตาดำ เรียบร้อยครับเติมน้ำมันรถเรียบร้อยรอทีมงาน ทีครบกันแล้วป่ะที เหลือผู้ใดอีกปะ เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ที่ปั๊ม พี ที แม็กมาร์ทครับ รอทีมงาน มึงเอาอย่างกับม้อมกูนะ กินได้เดี๋ยวปะเหี่ยวได้บ่เลี้ยงเด้อ
โอ้ยบ่เลี้ยงนะครับ
มึงมีเงินบ่ มึงซื้อมาจากขวด มึงก็บ่ไปซื้ออีกแบง ซื้อเพียงน้อยกินน้ำได้ไป ฮะเอาเลยเดี๋ยว เอาบ่แม่นหาสปอนเซอร์เด้อ เด็กน้อยซื้อ กินน้อยมาฝาก เดี๋ยวย่างมาหาเพิ่นก่อนเพิ่นนี่ย่างไก่ลูกค้าหลาย ได้ติปบ่มื้อนะ ได้ติปจากบาท
สี่สิบห้า สี่สิบห้า
เจ้ โอ้มันอยู่แล้วซั่นนะ โอ้แต่คันเดียวก็ยังเติมบ่ไหวอยู่อีแม่เอ้ย <laughs> คันเดียวอีละคันเดียวอีละ ได้เงินติปครับสี่สิบห้าบาทครับวันนี้บ่ได้เติมโดน เดี๋ยวรอทีมงานก่อน ก่อนที่ออกไป มวนไปซื้อน้ำกันครับวันนี้เติมน้ำมันไป เติมใส่รถสองพันครับเติมใส่เครื่องปั่น เก้าร้อยสามสิบบาทนะครับ เบิดไปแล้วก่อนออกบ้านสองพันเก้าร้อย สามสิบบาทครับ โชคดีได้ติป จากบัตร ครับจากบัตรแดง พีทีอีกสี่สิบห้าบาท รอทีมงานก่อนครับเดี๋ยวจะได้ ออกขยับเขยื้อนรถไป ทำการแสดงต่อครับ มาเดี๋ยว ขี่แตกยังเงี้ยเดี๋ยว ตั้งแต่บักทวินมาด้วย เฮ้ยตัวหา มินตัวหาไอ้เหมียวเนี่ยมันรับสายบ่ มันว่าอย่ารถเองแม่นบ่ ถามเบิ่งแน่บ่โทรไปมันบ่รับสายนะ กำลังประสานงานทีมงานครับ บทีมงานบ่ครบ เดี๋ยวรอเช็คทีมงานครับยังค่อยออกจากปั๊มทีเดียว ค่อยบ่ยาก รอ โทรศัพท์ก็มารับแล้วบุล่ะโทรไปมื้อเช้าดิบ่รับ รับบ่ล่ะ ไปเถอะนะเดินทาง ไปพี่น้อง เดินทางกันต่อครับ ไป เปิดบ้านทำการแสดง ต่อที่ บ้าน น้ำผุดหินลาดครับ อำเภอ คอนสาร ยังก็ล่ะตำบลทุ่งพระอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ มามวนมาซื้อน้ำกันนะครับพี่น้อง กับพวกเราศิลปินลูกอีสานครับแหกหมานมิวสิกออนทัวร์ นะครับ ไป ถ้าบอกแทรกลูกแทรกบ้างเลยนะหน่อยบอกแทรกมันโทรมาอย่างทำด้วยนะ ถามผู้ใด ลงไปทำดีๆก็ได้ผมมีจอดแอบนี้ เดี๋ยวแอบรถก่อน อ้าวกำลังดีออกรถกับเด็กน้อยโทรมาเดี๋ยวไปถามมันก่อนว่าเป็นยัง
ยัง ฮะ นี่ก็กลัวมาทำนี่ละมาไง มานั่งหน้า
มันเอาบอกมาจากตัวบนบอกแซกอะ จานแซกอยากว่านั่งหนาน้ำสัน ก่อนออกการออกงานครับเช็คทีมงานในมันพร้อม เช็ครถเช็คลา ดี วันนี้มีมึกมันมันมาแล้ว บักหล่อบักหล่อ ผู้บ่าวลูกติดมือกลองสุดหล่อ เข้าใจเรื่องเอวดีติดต่อมือกลองของเรา
นอนดีกว่า โอ้โหมันมีเบียด
นอนไปมือ ไปม้วนไปซื้อน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้น้ำผุดหินลาดครับ อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิกับพวกเราศิลปินลูกอีสานแห่งหวานมิวสิกออนทัวร์ จังหวัดชัยภูมิครับ